เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะของพลเอกองอาจพงศักดิ์และนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งชนโรงพิมพ์ในเขตเทศบาลนครแม่สอดโชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดจัดการแข่งขันกีฬาการอาชีพแม่สอดเกมต้านยาเสพติดมุ่งสู่อาเซียน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะของพลเอกองอาจพงศักดิ์และนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสองเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะของพลเอกองอาจพงศักดิ์และนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีโดยทางคณะได้เดินทางมาเพื่อรับฟังความคืบหน้าของการดำเนินการในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษในด้านต่างๆซึ่งในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดได้นำเสนอในด้านของเขตเศรษฐกิจพิเศษตากจุดแข็งและสถานการณ์การลงทุนในพื้นที่ความสนใจของนักลงทุนในเขตพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดความสนใจของนักลงทุนในพื้นที่เซสตากแม่สอดแม่ระมาดพบพระด้านความต้องการขอใช้พื้นที่ของนักลงทุนสิ่งที่ต้องทำและจัดให้มีในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดในระบบผังเมืองและระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างขั้นพื้นฐานซึ่งในครั้งนี้ได้มีนายด่านศุลกากรแม่สอดประธานสมาคมขนส่งจังหวัดตากประธานชมรมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครแม่สอดเข้าร่วมให้ข้อมูลแก่คณะในการประชุมครั้งนี้ด้วย เทศบาลนครแม่สอด ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ยุวชนน้อย จากโรงเรียนแม่สอดค่ะ ที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดย ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี และว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองงานวิชาการและแผนงาน ได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเป็นยุวชนตัวน้อยๆ จำนวน สามสิบสอง คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนแม่สอดตามโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางราชการ ที่มีความสำคัญในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยการนำคณะมา โดยนางยุพาเวทมหา ครูประจำชั้น ซึ่งได้รับการต้อนรับจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดเป็นอย่างดี เทศบาลนครแม่สอดแต่เดิมก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีฐานะการปกครองท้องถิ่น โดยขึ้นอยู่กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีที่ว่าการอำเภอและหน่วยงานของแผนกต่างๆ คือ แผนกมหาดไทย แผนกที่ดิน แผนกสัสดี แผนกคลัง แผนกศึกษาธิการ แผนกสรรพสามิต แผนกสรรพากร แผนกอัยการ และมีหน่วยงานที่เป็นเอกเทศอีก คือ สถานีตำรวจภูธร และสถานีวิทยุ อุตุนิยม ต่อมามีประชากรแน่นหนา มีจำนวนพลเมืองในท้องถิ่นสมัยนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนเศษ จึงได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะจัดตั้งขึ้นเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีอาณาเขตในการปกครองสมัยนั้น มีเนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ต่อมาโดยคณะเทศมนตรี และด้วยความเห็นชอบของอำเภอและจังหวัดได้พิจารณาเห็นว่าเขตเทศบาลกว้างขวางมากเกินไป ไม่สามารถที่จะปกครองดูแลทำนุบำรุงได้ทั่วถึง จึงพิจารณาขอเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลให้เล็กลงมาอีก เพื่อเหมาะสมกับกำลังเงินรายได้ของท้องถิ่นที่จะทำการปกครองดูแลและทำนุบำรุงท้องถิ่นได้ทั่วถึง จึงได้มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ลงเหลือพื้นที่การปกครอง ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางกิโลเมตร และได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะเป็นเทศบาลเมืองแม่สอด ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยว่าเทศบาลเมืองแม่สอดมีราษฎรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไป ทั้งมีรายได้ควรแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ตามพระราชบัญญัติเทศบาลมาตรา สิบเอ็ด พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สมควรให้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลนครแม่สอด ตามเจตนารมณ์ของท้องถิ่น อาศัยอำนาจตามมาตรา สิบเอ็ด และมาตรา สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงประกาศเปลี่ยนแปลงเทศบาลเมืองแม่สอด เป็นเทศบาลนครแม่สอด โดยมีดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด เป็นคณะผู้บริหาร เทศบาลนครแม่สอด อบรมโครงการผู้นำนักเรียนในสังกัดเทศบาล ด้านการส่งเสริมสุขภาพค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว เขตเทศบาลนครแม่สอด กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยเทศบาลนครแม่สอด จัดการอบรมนักเรียนสังกัด โรงเรียนเทศบาลนครแม่สอดในโครงการ อบรมผู้นำนักเรียนด้านการส่งเสริมสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐพวงละคร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดการอบรม และนางสาวสุธีราบุญประมุข ผู้อำนวยการกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีนายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติ ประธานสภาเทศบาล นายบรรจงมาคง สมาชิกสภาเทศบาล นายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาล และคณะครู นำนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด อาทิ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส และโรงเรียนอนุกูลวิทยาวัดดอนแก้ว เข้ารับการอบรมในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คน ด้วยกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการขับเคลื่อน การบูรณาการส่งเสริมสุขภาพเชื่อมโยง กับยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนากลุ่มนักเรียนวัยเรียน เพื่อการพัฒนาเด็กด้านสุขภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านการศึกษา และพัฒนาศักยภาพโรงเรียนให้เป็นจุดเริ่มต้นและศูนย์กลางการพัฒนาสุขภาพ นอกจากนี้ สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อวิถีชีวิตของเด็กวัยเรียน โดยเฉพาะด้านพฤติกรรมเสี่ยง จากความนิยมและวัฒนธรรมที่ไม่ถูกต้อง นำไปสู่ปัญหาต่างๆด้านสุขภาพ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญ และเร่งคุณภาพทั้งการศึกษาควบคู่ไปกับสุขภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับเด็กเป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดกิจกรรมตามโครงการ อบรมและผลิตสื่อ เพื่อส่งเสริมการใช้สื่อระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว คณะครูจัดกิจกรรมตามโครงการอบรม และผลิตสื่อเพื่อส่งเสริมการใช้สื่อระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคุณครูสุรีมนขำสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับปฐมวัย นำคณะครูทำกิจกรรม โดยมีการอบรมให้ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านในการจักสาน และการตกแต่งทาสีถังขยะ เพื่อสร้างลักษณะนิสัยให้นักเรียนได้รักในความสะอาด การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนระดับปฐมวัย เป็นช่วงวัยที่มีการพัฒนาการเจริญเติบโต และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ธรรมชาติการเรียนรู้ของเด็กในวัยนี้ จะเข้าใจจากรูปธรรมไปสู่นามธรรม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถเกิดการรับรู้ และเข้าใจเนื้อหาสาระ ในแผนการจัดประสบการณ์โดยคณะครูเป็นผู้เอื้ออำนวย จัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน และเพื่อให้ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ได้มีความรู้ความสามารถในการจัดทำสื่อการสอนมากยิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ได้เกิดการพัฒนาต่อไป
เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์เสียหลักพุ่งชนโรงพิมพ์ในเขตเทศบาลนครแม่สอด โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกเกษมสารเนตรแก้ว ร้อยเวรจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด รับแจ้งเหตุ รถยนต์พุ่งชนโรงพิมพ์ ที่ถนนชิดวนา เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จึงไปสอบสวน ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะปิกอัพโตโยต้าสีน้ำตาล ทะเบียน บใบไม้งองู สามเจ็ดห้าสาม ตาก ชนเข้าไปในโรงพิมพ์โชติการพิมพ์ จนประตูกระจกพังเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียหายไปสามคัน รถจักรยานหนึ่งคัน และยังมีรถเก๋ง ฮอนด้า ซี อาร์ วี สีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียน สี่ หกเก้าสาม กรุงเทพมหานครด้านขวา ถูกชนพังเสียหายไปทั้งแถบ โดยมีนางน้ำทิพย์ถมยา อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นผู้ขับขี่ และอยู่ในอาการเหม่อลอย จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางน้ำทิพย์ขับรถคันเกิดเหตุที่มีลูกน้องนั่งอยู่ที่กระบะรถ จู่ๆ รถคันดังกล่าวได้เสียหลัก พุ่งเข้าชนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าโรงพิมพ์ ก่อนจะพุ่งเข้าไปในโรงพิมพ์ แล้วจึงสงบลง ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างมาก ขณะพุ่งเข้ามาเดชะบุญไม่มีใครยืนอยู่หน้าโรงพิมพ์ หรือยืนอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ จึงไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่นางน้ำทิพย์บอกว่าเกิดอาการสลึมสลือและวูบขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ เพราะวันนี้ตกบันไดจึงได้กินยาคลายเส้นไปหลายชุด ทำให้อาจจะเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวได้
แล้วเขเข้ามาไง ก็
เอ็ดปีอะ
สาเหตุเป็นอะไรเนี่ยกินยา
กินยาเยอะไปนะกินยาคลายเส้นยา
กินยาเยอะ
พอดีมันปวดเมื่อยแล้วก็ แล้วก็มันตกบันไดก็เลยกินยาคลายเส้นไปอะ
คลายเส้นไปโอ้ยาคลายเส้นกินเยอะไปไหนมันล่ะ
เออ กินไปไม่รู้เขาแจกยาเป็นชุดให้แล้วก็ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดเลยค่ะ
ยาคลินิกหรือว่ายาร้าน
ยาตามร้านนะคะ
โอ้เรียบร้อย
แล้วแล้วมันกินไปสองชุดมันก็ อยู่ๆมันก็ง่วงละ วูบไปเลย
ง่วงเลยวูบมาเลย
อืม
โชคดีนะไม่โดนอ๋อ
หลับ
โอ้ ละออนมีคนนั่งกับบาตัวอะ
เกิดเหตุฆาตกรรมที่กลางไร่หมู่แปด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังผู้ตายนั่งดื่มสุรากับเพื่อน รุ่งเช้าพบเป็นศพ ตำรวจเร่งติดตามผู้ก่อเหตุค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทอัมพลปัญญาใส ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด รับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย บริเวณไร่หมู่ที่ แปด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จึงพร้อมด้วย ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน กู้ภัยแม่สอดอินเตอร์ รุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ อยู่บริเวณหน้ากระท่อมกลางไร่ พบศพนายหม่องเออายุ หกสิบสาม ปี ชาวพม่า นอนเสียชีวิตในสภาพ ถูกเสียมตีที่ศีรษะ และบริเวณลำคอ ถูกคมมีดบาดจนเส้นเลือดและหลอดลมขาด เลือดกระจายทั่วบริเวณ ใกล้กัน พบด้ามเสียมหักตกอยู่ พร้อมด้วย มีดทำไร่ขนาด สิบสอง นิ้วตกอยู่ ใกล้กันมีขวดเหล้าขาวล้มคว่ำอยู่หนึ่งขวด สอบสวนนายหม่องจ่ออายุ ห้าสิบสาม ปี เพื่อนผู้ตายให้การว่า ก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มสุราด้วยกันสามคน จนกระทั่งเมาจึงขอไปนอนก่อน พอตื่นขึ้นมาพบว่า นายหม่องเอถูกฆ่าตายแล้ว ส่วนคนฆ่าคือ นายทอด อายุ สามสิบสาม ปีไม่มีนามสกุล ชาวกะเหรี่ยง ที่เพิ่งพ้นโทษจากคุกเมื่อสองวันก่อน น่าจะเป็นคนฆ่า เพราะเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน เมื่อกลางคืนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ออกติดตามตัวนายทอด มาดำเนินคดีเบื้องต้น ได้สั่งสกัดตามด่านชายแดน คาดว่านายทอดน่าจะหนีข้ามฝั่งไปแล้ว
ผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ จัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่ทำการชุมชนบัวคูณเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ พร้อมการประชุมประจำเดือนมกราคม โดยมีนายระยองศรีพุ่ม หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ นางมาลัยเอื้องอ้าย ประธานชุมชนบัวคูณ และนางสมทรงเพชรแทน หัวหน้ากลุ่มสตรีแม่บ้านชุมชนบัวคูณ พร้อมด้วยนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำผู้สูงอายุในชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมให้ความรู้ และแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนมกราคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ ปิดท้ายด้วยการจับของขวัญรางวัล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ลงพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตก จ่ายเงินกู้กองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายวีระสกุลวัฒน์ ประธานคณะกรรมการชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม พร้อมด้วยคณะอพม และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก เป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ โดยเจ้าหน้าที่กองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการลงพื้นที่ในเขต ห้า อำเภอฝั่งตะวันตก ให้ความรู้และรายละเอียดในการส่งมอบเงินกู้ทำสัญญาเงินกู้ในครั้งนี้ สำหรับผู้พิการที่กู้เงินในกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สามารถกู้ได้ ในจำนวนเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น เพื่อความสะดวกในการชำระเงินกู้ ผู้กู้สามารถชำระเงินกู้ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำหรับวันนี้มีผู้พิการมาทำการกู้เงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน ยี่สิบ คน
วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดจัดการแข่งขันกีฬา การอาชีพแม่สอดเกมต้านยาเสพติดมุ่งสู่อาเซียนค่ะ
ที่วิทยาลัยการอาชีพแม่สอด ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬา การอาชีพแม่สอดเกม ต้านยาเสพติดมุ่งสู่อาเซียน โดยมีอาจารย์บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กว่า แปดร้อย คน ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด เจ็ด ประเภท ประกอบด้วย วอลเลย์บอล ตะกร้อ เปตอง ฟุตบอล แชร์บอลหญิง บาสเกตบอลชาย และกรีฑา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา และวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทั้งทางด้าน ร่างกาย อารมณ์ และสติปัญญา ด้วยการออกกำลังกาย ปลูกฝังให้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบในตนเองและหมู่คณะ ส่งเสริมให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ต่อไป
ครับ
สำหรับทีมวงดุริยางค์นะคะโรงเรียนแม่สอดซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแม่สอดนะคะ
ครับ ก็ ผมได้มีโอกาสได้เป็นแนวนะครับ ก็มีนักเรียนหลายคนนะครับ
เออค่ะ
สนใจมาเรียนต่อที่วิทยาลัยการที่แม่สอดนะครับ ทางวิทยาลัยก็ยินดีต้อนรับนะครับความสามารถของท่านถือว่ามี ประโยชน์ต่อวิทยาลัยด้วย
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผู้ถือป้ายวิทยาลัยการอาชีพแม่สอดนะคะ นางสาวอรสาจันตะนะคะเป็นผู้ถือป้ายวิทยาลัยการอาชีพแม่สอดส่วนธงวิทยาลัยนะคะแล้วก็
นะครับแล้วก็ธงกีฬาในแต่ละสีนะครับ
ต่อไปจะเป็นผู้ถือป้ายของสีเหลืองนะคะ
ครับ
นางสาวปนัดดากันตะจ๋อมนะคะ
สวยงามนะครับ เดินนะครับเออนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกินนะครับ
ตามมาด้วย
วันนี้นะครับ แดดจะร้อนแต่ยังยิ้มได้นะครับเออ
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์สีเหลืองนะคะนางสาว
นะครับ อันนี้แต่งกายแล้วก็แฟนซีนะครับ ใน ชุด อาเซียนนะครับอาเซียนนะครับ
ค่ะ
จะนำโดยธงอาเซียนนะครับ
ทีม
มัดรวงข้าวรวมกันนะครับสิบรวงข้าวนะครับ บ่งบอกถึงประเทศอาเซียนนะครับ
ความ ค่ะ การร่วมมือกันของสมาชิกประเทศอาเซียนของเรานะคะ
ครับ จะเห็นได้แต่งตัวสวยงามมากนะครับแต่งชุดประจำชาติด้วยนะครับจำชาติแล้วครับ
มีการแต่ง แต่ละชาติค่ะ
แล้วก็ธงนะครับธงนะครับนำโดยธงแล้วก็ชุดประจำชาตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาในแต่ละภาษาก็ถ้าจะดีนะฮะ นะครับ โบกมือทักทายได้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
เราได้ไปเที่ยวหลายประเทศเลยนะคะตั้งแต่สิงคโปร์นะคะ บรูไนพม่านะคะแล้วก็
ครับแล้วก็ไทยนะไทยสุดท้ายนะครับ
ประเทศไทย ค่ะ เรา
วี อาร์ อาเซียนนะครับโอเคนะครับถือว่ามีวิสัยทัศน์นะครับร่วมกันนะครับหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งอะไรนะครับ
หนึ่งประชาคมค่ะ
หนึ่งประชาคม นะครับเป็นสีเหลืองนะครับนักกีฬาแต่ละท่านดูร่างกายแข็งแรงนะครับ นะครับสมบูรณ์นะครับวันนี้นะครับดูแล้วนี่ความสูงต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับเมื่อวานนักกีฬามาน้อยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มาเยอะมากนะครับ
เป็นความพร้อมเพรียงของสีเหลืองนะคะที่ได้ร่วมแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะ
ครับ จากสีเหลืองก็ตามมาด้วย สีน้ำเงินนะครับผู้ที่เชิญป้ายสีน้ำเงินนะครับ
นายอรกัญญาณวันนะคะ
ครับน้ำเงินสีวไลนะครับมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนนะครับเป็นนะ
ดำนายธันวรสคำอ่อนนางสาววลัยพรแซ่เจียงนะคะ
นะครับ
สำหรับดรัมเมเยอร์สีน้ำเงินค่ะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยชุดเชียร์ลีดเดอร์นะครับชุดเชียร์ลีดเดอร์นะครับสั้นมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เท่านั้นนะครับวันอื่นไม่อนุญาตนะครับ
เชียร์ลีดเดอร์นะคะ ค่ะสำหรับสีน้ำเงินนะคะก็มาด้วยขบวนของการต่อต้านการทุจริตนะคะ
ครับ ครับ นั่นก็คือเราเน้นย้ำเสมอนะครับเยาวชนของเรานะครับต้อง ปลอดจากการคอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันนะครับการคอร์รัปชันเป็นการบ่งบอกถึงความเจริญของประเทศของเราน้อยลงนะครับนะเขาบอกรักชาติรักแผ่นดินหยุดโกงกินก็สิ้นชาตินะครับ
ค่ะมีสัญลักษณ์ของการต่อต้านการคอร์รัปชันด้วยนะคะ
ครับนางงามของเราอีกคนนึงนะครับไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับถือป้ายคอร์รัปชันมาเลยนะครับสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์นะครับอ่านะครับ
สวยงาม
อ่านักกีฬาก็แสดงท่าด้วยนะครับ
สัญลักษณ์นะคะ
ท่าการคอร์รัปชันนะครับต่อต้านการคอร์รัปชันออกมานะครับ ดูแล้วอ่านักเรียนของเรานั้นให้ความสำคัญกับการต่อต้านคอร์รัปชันมากนะครับในวันนี้นะครับ อ่านักเรียนเดินแข็งแรงนะครับทำสัญลักษณ์ด้วยนะครับต่อต้านคอร์รัปชันทำไงครับออกสื่อด้วยนะครับอ่าออกสื่อโทรทัศน์ บ่งบอกถึงเด็กวินัยเราต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะเป็นสีม่วงนะคะผู้ถือป้ายสีม่วงนะคะนางสาวดารณี
ครับ นะครับความหมายเกี่ยวกับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นปรัชญาของ
ปรัชญาของพ่อ
พ่อหลวงของเรานะคะ
นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เด็กเรานี่ก็เริ่มปลูกผักสวนครัวนะครับที่หลังวิไลแล้วนะครับผักปลอดสารพิษตามมาด้วยชุดชาวเขาเผ่าม้งนะครับเผ่าม้งสวยงามนะครับสวยงาม
ค่ะ โหสวยงามมาก สวยงามมากค่ะ
อันนี้ชุดเผ่าม้งนะครับนะแล้วก็ตามมาด้วยสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง การเกษตรแบบพอเพียงนะครับตามรอยพ่อนะครับ
ค่ะก็มีหุ่น หุ่นไล่กานะคะ
ครับผม
หุ่นไล่กา
เออนะครับ วันนี้นักกีฬาก็สดชื่นนะครับนะไม่เป็นลมเลยนะครับไม่เป็นลมเลยนะครับนะนะฮะ นะครั
นักกีฬาสีม่วง
วันนี้เยอะมากนักกีฬาสีม่วงนะครับเยอะมากนะครับปีนี้ถือว่านักเรียนนี่ให้ความร่วมมือที่ดี นะครับเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดไม่มีแล้วคำพูดนี้เราใช้ไม่ได้แล้วนะครับเรียนก็มากีฬาก็ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเด็กของเรานะครับ อ่า ประเภทเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับเห็นนักกีฬาแต่ละคนที่ผมจำหน้าได้หมดเลยครับสอนมาหมดเลยเลยครับนะครับ จากสีม่วงก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงนะครับ
ค่ะ สำหรับสีแดงนะคะ
ครับนะสวยงามอีกคนนึงนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับถือป้ายถ้าหนูไม่ยกสูงหน้าหนูไม่สวยนะครับถ้าคิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติดนะครับ
ค่ะ ก็เป็นขบวนในการต่อต้านยาเสพติดนะคะ
แล้ว ครับแล้วก็ตามด้วยชุดกองเชียร์นะครับเชียร์ลีดนะครับ
เอ่อ
แล้วก็ตามมาด้วยชุดลำยองนะครับลำยองนะครับอันนะครับเดี๋ยวนี้ฮิตมากกระแสนะครับนะเป็นการบ่งบอกถึงการต่อต้านยาเสพติด
ลำยอง ลำยองเยอะ
นะครับเราชุดกระเช้าขายดีมากนะครับที่ผ่านมานะครับหนังลำยองจบนะครับทั้งชุดขายได้ดีมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนักกีฬาของสีแดงนะครับสีแดงนะครับก็เยอะเยอะนะครับเยอะกว่าเมื่อวานที่มาซ้อมกันนะครับ
สดใสยิ้มแย้มนะคะ
ครับผมนะครับนักกีฬาก็ถือว่าสีแดงก็ได้ข่าวมีตัวเต็งเหมือนกันนะครับในกีฬาหลายๆประเภทนะครับอ่านะครับ
ค่ะ ก็เป็นความพร้อมเพรียงของสีแดงนะคะที่ได้ร่วมกันดำเนินการในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นผลงานของทุกคนนะคะ
ครับ ครับผมนะครับ อ่าขบวนนักกีฬานะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับที่ช่วยกันนะครับที่เห็นรถกำลังวิ่งมาการไฟฟ้าการประปาภูมิภาคนะครับอำเภอแม่สอดสนับสนุนในเรื่องของน้ำนะครับกลัวพวกเราจะมีน้ำในวันนี้นะครับ นะครับแล้ว
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ